สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะหัวหน้าแคนโลนะ ผมอยู่กับผมนะโลลี่ป๊อปนะ มันไม่มีอะไรมาแค่จะมาเล่นในเซิร์ฟ สิบกันนะที่ผมบอกอะบังเกอร์สามชั้นที่ว่ามันตั้งอยู่ในเซิร์ฟที่ตอนนั้นผมสอนตั้งสามชั้นมันตั้งไม่ได้ฮะ มันเป็นเพราะเซิร์ฟนะฮะไม่ใช่อะไรนะครับดูดูดูเดี๋ยวจะตั้งสามชั้นให้ดูโชว์ใหม่รอบนึงนะฮะ เป็นหนึ่งครับ
ฮัลโหล
เดี๋ยวพี่อัดคลิปไปน้องๆเดี๋ยวพี่ตั้งสอนตั้งสามชั้น
ตายยัง
ยังไม่ตาย ตั้งสามชั้นนะ
เละกันยัง
ยังไม่ตายนะ เดี๋ยวตั้งฝาชั้นละตั้งฝาชั้นกันอย่างนี้นะ
ใน
นี่หนึ่งสอง
เฮ้ยเหี้ยตัวเสือกสองตัว
ผมผมอย่ายิงนะอย่ายิงนะ
สามเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันจะตั้งได้อย่างเงี้ย เนี่ยสามชั้น
อย่ายิงอย่ายิง
นี่คือสามนี่คือสามชั้นนะครับตั้งตรงไหนก็ได้ครับตั้งอย่างนี้ก็ได้ฮะหนึ่งสอง
เดี๋ยวผมตั้งโชว์นะ
สาม ถึงก็ได้นะครับ
เฮ้ยตีหน่อยตีหน่อย
เนี่ย อันนี้บักนะไม่เป็นไรแล้วผิดพลาดนะแต่วันนี้จะมาเล่นสไนกัน
ตีหน่อย
เฮ้ยแม่งเสือกตัวหนึ่งอ่ะ
ระหว่างเล่น ก็รอกันไป
เฮ้ยสไนหน่อย
เฮ้ยเหี้ยตัวเสือกตัวหนึ่งอ่ะหรือเปล่าวะ
เฮ้ยขอตีหน่อยตีหน่อยค่ะเป็นคณะตีตีหน่อย
เฮ้ยระเบิดระเบิดแปะตรงกระสอบทรายอ่ะเราจะพังกระสอบทราย
เออเลขที่สองเลข
โอ้ยอย่าพังอย่าพังอย่าพัง
เออก็ได้ก็
ไอ้ยิงสไนล่อมันดิเฮ้ย
มันมีคนเสือกสองคนว่ะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ด้านล่างเนี่ย
ตรงตู้เหรอ
ยิงกดมันอยู่เนี่ยมันยิงกดมันอยู่
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
เนี่ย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 ยิงกดมาเลย
อ๋อตรงนั้น
เฮ้ยไม้ไม้ลูกอมไม้ลูกอมเฮ้ยของแพงกูเอาก่อนเลย
เออแถวนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยของแพง
มันขึ้นมาได้ไงวะ
เฮ้ยยา
มันกระโดดขึ้นมา
ไอ้เหี้ยไม้ลูกอมไอ้สัตว์
อุ้ยเมื่อกี้กำลังติดกระดุมเลย
หนึ่งบาทเหรอ
อาบน้ำเสร็จ
ไม่ใช่หนึ่งบาทไม้ลูกอมมันแพงจะตาย
กำลังติดกระดุมโอ้โห
เปิดดูกูใช้หนึ่งบาทกูเล่นประจำเลยหนึ่งบาท
ยืนอยู่จัดจ้าเจ้าเนี่ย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 พี่มันต่อขึ้นอย่างเนี้ยพี่
ต่อขึ้นยังไง
หนึ่งบาทแหม
ต่อ พี่เนี่ยมันต่ออย่างเงี้ยพี่เรียนมันเนี่ยเรียน
เดี๋ยว
มึง
ตามมันเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อันนี้ไป
มันหนึ่งบาทลูกอมอ่ะ
เฮ้ยยิงดิยิงดิ
นั่นหนึ่งบาท
เฮ้ยอย่ายิงไม่ต้องยิง
หน้าจอมึงบอกว่าของแข็ง
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่อันนี้
มันวางง่ายๆพี่แค่เอาเอาบังเกอร์วางแล้วก็วางแค่ง่าย
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยพี่เดี๋ยวพี่กันไปออกไปดิออกไปดิใครออกไปดิ
ใคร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 แหลกเนี่ยโอ้โหท่านี่ใช้ได้เลย
นี่อย่างนี้ครับ นี่ตั้งเลยตั้งกั้นอย่างนี้ทุกทางเลยเฮ้ยตั้งกั้นแบบพี่อ่ะเห็นไหมที่พี่ตั้งโชว์ตรงนั้นอ่ะตั้งตั้งกันทุกทางเลย ตั้งกันทุกทางเลย เดี๋ยวมันขึ้นมาได้เฮ้ยตั้งทุกทาง
ใครเล่นสไนขอเล่นยืมเล่นหน่อย หนูไม่มีสไน
เดี๋ยวสัตว์จีสามหกใครว่าเขาว่าใช้ดีกว่า
เราเจ๊
เป็นการตั้งฝาชั้นนะฮะที่
รอรอใครยิงเนี่ย
มีประโยชน์อย่างมาก ตั้งอย่างนี้เฮ้ยไฟแตกเฮ้ยคนยิงเอ้ยยันแม่
สไนแตกเฮ้ย
เฮ้ยเห็นแล้ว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 ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างเลย
ยิงมันเลยพี่
เดี๋ยวกูมาคืนเดี๋ยวกูมาคืนเดี๋ยวกูมาคืนแม่นึง แม่งตกใจ
เดี๋ยวขอเก็บสไนก่อน
เชี่ยกูกำลังตั้งสามชั้นเลยโอ้กำลังโชว์เพื่อนตั้งสามชั้นเลยเดี๋ยววันนี้เอาเล่นสักหน่อย
เดี๋ยว
ไม่มีแล้ววันนี้มาโปรโมทกันเฉยๆนะ
มันอยู่ตรงไหนวะพี่
เล่นกันเฉยมันอยู่ข้างล่างอ่ะตรงที่ตรงตู้ไอ้ตู้แช่แข็งอ่ะไอ้พี่กล้องหลบดีๆไฟแช่ตายนะเว้ย ระวังนะเว้ย
พี่ผมเก็บสไนให้แล้ว
อยู่ด้านหน้าเหรอ
ผมขอยืมเล่นหน่อยนะพี่
เออ
โอ้เฮียตายเลย
เอาไปเลย เฮ้ยเจอ
เฮ้ยทำไมทำไมยิงแม่นจังวะ
ผมเล่นสไน
เฮ้ยมันอยู่ด้านหลังมันอยู่ด้านหลัง ด้านหลัง
หลังเหรอ
หลัง เพราะว่ามันอยู่ด้านหลังมันยิงได้ใช่ไหมล่ะ หลังบ้านมันยิงได้เพราะมันอยู่ด้านหลัง
ผมได้ยินเสียงมาจากข้างหน้าเฮ้ย
ยิงมันยิงมัน
ไม่ตาย
ไม่ตายเหรอ
มันหลบตรงหน้านะ
ไม่ตายเหรอเฮ้ยยิงมันดิยิงให้ตายเฮ้ย
ไอ้เฮียไม่มาจะมุน
ตาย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 
แม่งทำทำกับ
ใช่สไนปะ
ทำกับหัวหน้าแคโรได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเปล่าตัวเปล่า
เกิดแล้วกู
เดี๋ยว
อยู่ไหนกันหมดวะ
ถ้าเกิดยิงมาจากทางนี้ได้ บนตึก
โอ้ยเริ่มมันขึ้นแล้ว
แน่นอน
กำลังขึ้นเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ย กูเห็นแล้วสัตว์ต้นหลังไอ้เด็กเปรต
ไหน
โอ้
บิ๊กกดเปลี่ยนกระเป๋าไปได้
เฮ้ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างหลัง ข้างหลัง
ไอ้เหี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปไหน
นี่ไง
เห็นแล้วเห็นแล้ว กระโดดล่อมันเลยพี่
ขึ้นบ้านฟ้าไป
แม่งกระเป๋าบัก แม่งตายกันนี้อ่ะเออตายกันนี้น่าเลยมึง
ไม่ตาย
กูงี้ตายเลย หัวแค่ตายไม่ยอม อืม
ยิง
ฉันจะหัวเราะ
แตกไปสิเว้ย
สไนเปล่า
ไม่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  คนธรรมดาคนธรรมดา
อ๋อ
โอ้ยเฮียขึ้นทางไหนวะ
เฮ้ยแล้วจะขึ้นทางไหนล่ะ
ขึ้นทางไหนวะ
ทางนี้
ทางนี้ดีกว่า
เฮ้ยใครก็ได้วางให้หน่อยวางให้หน่อย
เดี๋ยวไปข้างล่าง
วางเป็นไหม
นายตามมา
แล้วข้างในอยู่ไหนวะ
ตามมา
เอาเฮียโดนหลอย
ก็ตรงนู้นจะขึ้นว่ะ
มีคนโดนฆ่า
มันกำลังขึ้นบันไดอยู่อะ
ใครยิงอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น วิโก้พร้อมชาร์จเลย เตรียมลูกกระสุนไว้ให้พร้อม ขึ้นบนไหมขึ้นบนไปวันนี้เลยปะ ขึ้นนี่เลยขึ้นนี่เลย
อย่าเพิ่ง
นี่เลย เดี๋ยวมันกด
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้แฟงยิงกูแตกไอ้เหี้ยมันขึ้นเฮ้ยปอไอ้เหี้ยมันขึ้นมายิงเลย
เฮ้ยฟังดูดีเจ
เฮ้ยโปเหรออัด
โอ้เหรอพี่
พี่อัดคลิปไว้อยู่พอดีเลยเดี๋ยวพี่แจ้ง
โอ้เหี้ยโปขึ้น
เดี๋ยวพี่ให้พี่วินดูคลิปนี้
เฮ้ยมิโก้เราต้องจัดการโปรแล้ววันนี้
ฟังดู
ใครคนคนชื่ออะไรคนชื่ออะไร
ฟัง ดีเจ
คนชื่ออะไร
เอฟเอฟอะ
โอ้ยเห็นแล้วแล้วเอ้ยพี่วินเดี๋ยวร้องเรียนพี่วินนะครับโปรดร้องเรียนนะฮะเลขที่หนึ่งคนชื่อ F R A N K นะฮะ ใช้ไฟปลา
โอ้ รุ่งเลย
หนึ่งครั้งครับ
อยู่ดีขึ้นมา
แล้วก็ X R ครับมันโปรนะฮะ
ขึ้น
ใช่แล้วครับแม่งเพื่อนเพื่อนแตกสามตัวเลยฮะเมื่อกี้
มาโคตรเร็ว
ผมไม่ตายผมไม่ตายผมมา
ขอให้เข้ามาทันนะฮะ มันไหนวะ
เห็นแล้วหนูเห็นแล้ว อุ้ยล่วง
นะ เอาต้องตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
มันล่วงมันล่วง
แค่ล่วงล่วงล่วงยังยังยังมันพยายามยิงมันเกิด
เฮ้ยเฮ้ยวี เอสยิงผ่าน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไฟเฮ้ยมันโปรเฮ้ย วี เอส ยิงผ่าน เฮ้ยมันเปลี่ยน วี เอส เร็วมากเลยอะเมื่อกี้เฮ้ยแตกนั่น โปรเฮ้ยโปรสองคนครับ โปรสองคนครับเมื่อกี้พี่วินโคเห็นชื่อนะครับโปรสองคนครับ โปรดร้องเรียนนะครับโปรสองคนครับ
เอาเฮียเอา
นี่ครับโปรครับ นั่นครับ
โป
ตายแล้วครับ
เก่งยิงมัน
ดูนะฮะ
อยู่ไหนวะ
เข้าชาร์จเลย
อุ้ยแม่งโปรยิงทะลุบังเกอร์อะ
แตก จริงๆครับนี่โปรครับ
โปะ
โปรแล้ว
เพื่อนผมยืนยันนะฮะ
ปะห้องเก้าเปลี่ยนห้องเก้า
แม่งยืนอยู่ดีๆแม่งยิงเข้า
ห้องเก้าห้องเก้า
เก้า
ทะลุบังเกอร์
ห้องเก้าห้องเก้าหนีโปก่อน
ประกาศเนี่ย
หนีเว้ยกูจะไปฆ่า
ประกาศให้คนเล่น
ห้องเก้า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 เอามาเราจะไปเอา snipe ยิงด้วย
ประกาศให้คนรัก Warz รู้นะว่า Warz Zyber มีคนเล่นโปรนะฮะตอนนี้
โอ้ยยิงหัวกูเลย
โปรเยอะชิบหายนะฮะ
ปุ๊บปะห้องเก้า
ไอ้ของเต็มเลยบ้าน
พี่จีเอ็มหรือพี่วินนะฮะให้ความเห็นใจด้วยนะแค่นี้ว่าพี่วินนะให้ความเห็นใจผมด้วยนะ คือว่าฟนายกูโดนรุ่นสองบอกครับอืมแล้วแม่ก็ยิงกูตายอีกรอบหนึ่งครับแม่งเอ้ย
โป๊ะอ่ะพี่
พี่ครับเห็นใจนะพี่วินนะ ช่วยแบนทีนะครับ คนอย่างนี้ในสังคมนี้แม่งอยู่ไม่ได้นะครับบอกไว้เลย
ไปขอยาขอยาขอยา
แม่ เดี๋ยว
เหี้ย
ไปเสิร์ฟเก้าดีกว่า
พี่ข้างหลังพี่มี
แล้วช่วยยิง
พี่ฟูข้างหลังพี่
อุ้ย snipe snipe
ไอ้ไอ้ฟุ้งยังไม่เข้า
พี่ข้างหลังพี่มี
กัน snipe หน่อยพี่จะได้ใช้ snipe ไหมนะ
ตอนนี้
ตรงไหนตรงไหนมีตรงไหนมี
ขึ้นมาด้านล่างก่อนขึ้นมาด้านล่าง
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้เฮ้ยมันมีสองตัวน้องยิงขึ้นหน่อย
เดี๋ยวแล้วมิ่งพี่มีคนอยู่ด้านหลังด้านหลังพี่ด้านหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
ตายตาย ไม่มีคนสองดักพี่สองตัวเฮ้ยมันเก็บคะแนนแล้วเว้ยปาระบูมเลยตะเฮ้ยมันตายมันแตก
หมดว่ะพี่แม็กหมดแม็กหมด
เฮ้ยแต่เอ้ยไม่ยิงมันวะ มันยิงมันวะเมื่อกี้
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เฮ้ยมันแตกแล้วใครยิงใครยิงชั่ววะ เฮ้ยพี่โก้เก็บคะแนนพี่ไว้
เริ่มเก้า
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกอีกหนึ่ง วิ่งมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งวีโก้วิ่งมานี่วิ่ง
เอ็มสิบหกเลยครับ
เดี๋ยวพี่เกิดพี่ไปเอาพี่โก้กู้เอาไป
ไม่เก็บยังไม่เก็บเก็บไม่
ไม่เปลี่ยนกระเป๋าวะ
วีโก้เก็บได้ไหม
เดี๋ยวนะเอาไปเล่นเลย
กระเป๋าละ
พี่โก้ละ
เย้ได้แล้วได้แล้ว
เอ๊ะคนหรือเปล่า
อุ้ยล่วงล่วง
ไปต้องดิฟต้องดิฟต้องเล่นต่อเล่นต่อเลย
มีคนมา
ไฟแตกไปเลย
ทำไมตาย โอ้
โหต้องดิฟไปหรอ
เมื่อกี้
บอกเดียวหนึ่ง
พี่จะไปยิงคนฝั่งนู้นไงพี่เลยไม่ได้มอง
ไม่แฟร์เลย
ไม่เป็นไรไฟแตกตายไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราไม่ด่า
พี่ไม่เป็นไรนะหนูช่วยไม่ทันจริงๆแม่งมา
แต่กูเล่นใหม่ก็ได้ภายใน แม่เข้าทำหายเลยตายแล้ว
ของตัวนี้ตัวนี้เก็บ
พี่เอาสไนให้หนูก่อน
เอาไปเลยไปเลย เอาไปเลยไปภายในเอาไปเลย
อย่าคนแป๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาสไนพี่ดีกว่า
อยู่ไหนอะ
หนูไม่โมหนูโมโห
เฮ้ยคนคนคน
ไม่เป็นไรพี่หนูจะเอาสไนพี่กลับขึ้นมาให้ได้ นั่นน่ะได้ยินเสียงยังพี่ มันยิงกันมาจากฝั่งนู้น
ผมนี่หัวร้อนเลยพี่
หัวร้อนเหรอ
หัวร้อนไม่ได้หัวลอย
โอ้เฮียตาย
คนคนคน
ห้องนี้เคยมีโปร
กูต้องซื้อไซก้าไว้ติดตัว
แบนให้หน่อยได้ไหมครับ
เอาใส่ก้าไปเลย
อุ้ยน้อง
ต้องต้องเอ้ยต้องซื้อไซก้าติดตัวให้บอกหนึ่งเว้ยแม่งอยู่ไม่รอดอย่างนั้นน่ะ <coughs> โอ้ย
เฮ้ยเตรียมของลงกันเลยดีไหมเนี่ยแม่งมันฝั่งมันแบบว่าตั้งใจเล่น
ครับเดี๋ยวผมเรียกคนอันนั้นมาก่อน
ถ่ายคลิปคนถ่ายคลิป
คนถ่ายคลิปครับ
พี่ตั้งใจเล่นไหมพี่
ปั๊บเดี๋ยวเล่นเซิร์ฟเก้าก่อน เออตั้งใจเล่น
รอก่อนนะครับ
ทำไมแจกชุดโรบอทเหรอลงมาลงห้องนี้
คนที่จะจ้างแบนให้อ่ะ รอแป๊บ
เฮ้ยน้องช่วยหน่อยน้องช่วยหน่อย หลังเกิดหลังเกิดอีก ไอ้ชิบหายหลังเกิดอีก
ตายคู่ไอ้สัตว์เทพ
ไอพี่คนที่จะแบนให้อ่ะ
เฮ้ยชนายโดนชาร์จ โดนจากสามทางไอ้เหี้ยโปรด้วย
โปมาหนูดีปะโปมาหนูดีปะ
ผมร้อนอ่ะ
เดี๋ยวส่งชื่อโปรมา
สิบอ่ะ
สักสิบมีโปรพี่
เดี๋ยวพี่มารับพี่กำลังเข้าไปบอกเลย
เดี๋ยวพี่เรากำลังเข้าเข้าไปครับคนที่จะมาจ้างเป็นโปร
พี่ไหนตู้พี่อ่ะ
ไม่มีไม่มีมีตู้ไม่มีตู้
รอแป๊บนึง
ตอนไหนหนูเนี่ย
พี่คนนี้เขา
เอาเก็บเอาไฟ
รีบป๊อปครับอันนี้ครับ
เก้าพี่ เก้า
เดี๋ยวพี่ลงไปไปนึงพี่ไปหา GM ก่อน
พี่ครับนี่คนนี้
อยู่เซิร์ฟเก้า
มาแจ้งโปรอะ
เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ลงไปเซิร์ฟโซนไปนึงเดี๋ยวพี่ไปหา GM ก่อน
เกลียดโป เกลียดโป มารับหน่อย
สักสิบครับสักสิบ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับพี่ มีคนมีคนเล่นโปรอ่ะครับเซิร์ฟสิบครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ใน Youtube ให้ครับ เดี๋ยวผมโพสต์ลงเฟซให้ครับ เดี๋ยวผมอัดเดี๋ยวหยุดอัดคลิปก่อนนะครับสำหรับแคนโลนะ ขอสวัสดีครับเจอโปรนะ ช่วยแบร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ